สำหรับคำถามนี้ W กับ E คืออะไร มาดูกัน ตัว W นะคะในสัญลักษณ์ Pattern Crochet ก็คือการถัก สาม ครั้งลงในหลักเดียวกัน เช่น สมมุติเรากำลังถัก X อยู่ เราก็จะถัก X สาม ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ แบบนี้ ส่วนใหญ่สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะจะเจอในพวกการถักก้นกระเป๋าหรือการถักใบไม้การถักมุมของรูปทรงต่างๆนะคะ
เป็น
ตัวต่อมาสัญลักษณ์ E บาง pattern นะคะจะใช้สัญลักษณ์ ที อาร์ หรือว่าพอสองคอนะคะในภาษาไทย ก็คือการพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ปลดสามครั้งค่ะ ตัวนี้จะถักคล้ายๆ F เลยนะคะ ใครยังไม่รู้ว่า F ถักยังไงกลับไปดูคลิปเก่าแล้วได้นะ เราลงไว้แล้ว ที อาร์ ก็จะย่อมาจาก Triple Crochet นะคะ ก็คือการปลดห่วงทั้งหมดสามครั้งนะคะ ถักสัญลักษณ์นี้นะคะ คือทำให้แบบลักษณะชิ้นงานมันดูสูงขึ้น พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ปลดหนึ่งครั้ง ปลดสองครั้ง แล้วก็ปลดสามครั้ง ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว E หรือว่า ที อาร์ นะคะ